ตัวอยู่ป่ะ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย เนิบเนิบเนี่ย มาครับมาดูแต้มที่สีของเราเป็นปลาอะไร มา ดูแต้มที่สีนะครับ เป็นอะไรเมื่อกี้ดินน้ำกระจายเลย หลุดไปแล้วมั้ง น้ำยังขุ่นๆอยู่นะครับตัวน่าจะอยู่ด้วย โอ้ยนี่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  นี่ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนานา เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ครับวันนี้เรามาหาปักเบ็ดกันนะครับหมายของผมก็นี่เลย เป็นหนองน้ำนะครับ มา เราจะไม่ต้องพูดคำทำเพลงอะไรกันจัดเลยครับ ก็เบ็ดที่ผมเอามาวันนี้นะครับก็มีอยู่ยี่สิบประคัน นี่ครับและเหยื่อที่ผมใช้ นี่ ปลิงบกนะครับ หรือว่าถากลิ้นหมาที่เขาเรียกกัน ครับผม ทงทิ้งนะครับไม่ได้กู้ตอนคืน ทงทิ้งแล้วก็กู้เช้าทีเดียวเลย ครับ เรียบร้อยครับไปไปต่อ ลองดูนะครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าไม้นี่ ลองมาดูกันนะครับว่าหมายแบบนี้จะมีปลาช่อนหรือว่าปลาไหล ครับผม ผมก็ถ่ายให้ดูแค่นี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปลุ้นกันตอนเช้าพรุ่งนี้เลยว่าจะมีตัวหรือเปล่ากับไม้แบบนี้ ครับ เดี๋ยวผมขอตัววางให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน สวัสดีกันตอนเช้าๆครับผม มาครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเบ็ดกันหน่อย ว่าจะมีจะหมานหรือเปล่ากับเหยื่อปิงบกของเรา สองคันแล้วนะครับ ไม่มีตัว อุ้ย <laughs> มีครับนี่ นี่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  นี่ครับผม แต่ตัวไม่ใหญ่ ตัวยังเล็กนะครับ โอ้กลืนด้วย นี่ครับผม แต้มแรก และอย่างหนึ่งตัวไม่อ้วนนะครับ ตัวผอมเลย เดี๋ยวดูว่าจะปลดได้หรือเปล่า แต่ปลดได้เดี๋ยวจะปล่อยนะครับ กลืนเลย ปลดได้ครับผม ตัวเล็ก ไม่โต ปล่อยก่อน เห็นไปโตก่อน ไปครับ ไปกันต่อ อุ้ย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 มีตัวมีตัวมีตัว <laughs> มีตัว ปลาอะไรเอ่ย อุ้ยอันนี้ต้องเอาแล้วครับ แหม อันนี้ปล่อยไม่ได้ครับผม นี่อันนี้เป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกต้องจัด นี่ครับผม เจ๋วเลยนะครับ แต้มแรกของเราเอ้ยแต้มที่สอง มันๆครับไป นู่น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 ฝั่งนู้นโดนนะครับนู่นนู่น ก็คันนู้นก็เห็นจมๆอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้ว่า ตัวจะยังอยู่หรือเปล่า มา ไปลุ้นไปชมไปเชียร์กันเรื่อยๆครับผม หนึ่งแต้มแล้วปลาดุก อู้อู้อู้นู่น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  นู่นนู่นนู่น อันนู้นจะใหญ่หน่อยนะครับ นี่มีรุ่นครับผม <laughs> มาครับมาครับนี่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  นี่ ยังอยู่หรือเปล่า ดูกันครับ อยู่หรือไม่อยู่ อ้าวนี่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  ยังอยู่ครับผม จัดไป นี่ครับ แต้มที่สองนะครับปลาดุก สุดยอดเลย <laughs> แจ่มครับ ของแต้มแล้วนะครับปลาดุกทั้งคู่ แต้มแรกเป็นปลาช่อนแต่ตัวเล็ก ไปครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อ นี่ นี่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  นี่ มีรุ่นครับผมนู่นนู่นทั้งนู่นกับนี่ มีทั้งนู่นมีทั้งนี่ มาครับจัดเลย มาดูกันครับว่าเป็นปลาอะไร โอ้โหดูเอายามาพันเป็นกระจุกเลย ตัวอยู่ป่ะ เนี่ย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  เนี่ยเนี่ย เนิบเนิบเนี่ย มาครับมาดูแต้มที่สีของเราเป็นปลาอะไร พามพามปลาอะไรเอ่ยมองเห็น
ปลา ดุก
โอ้โห ปลากระดุกอีกแล้วนะครับ <laughs> นี่ครับเหยื่อปลิงบกผม ยังอยู่เลยนะครับ อุ้ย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 
อุ้ย
อุ้ยกดแทกมือ
โดนนะ
โดนหน่อยๆมาแล้วนะครับ สามเม็ด
โอ้โห
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปดูเม็ดที่สี่กัน มา ดูแต้มที่สี่นะครับ เป็นอะไรเมื่อกี้ดินน้ำกระจายเลย หลุดไปแล้วมั้ง น้ำยังขุ่นๆอยู่นะครับตัวน่าจะอยู่ด้วย โอ้ยนี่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  เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเยอะๆอีกที นะ ดูไปหายแล้วมั้ง <laughs> โอ้มา ยกเลย
อุ้ยคันเบ็ดไปนู่นเลย
มาครับมาดูกันเป็นปลาอะไร ไหนเอ่ย
โอ้อยู่นี่
โอ้โห ว้าว มาแล้วนะครับแต้มที่ห้าเป็นปลาช่อนนะครับ โอ้ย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 
อุ้ย
นี่ครับผม แจมครับแต้มที่ห้า โอ้ยเมื่อกี้โดนปลาดุกทิ่ม นี่ นี่ มาแล้วนะครับ <laughs> ไปครับไปลุ้นกันต่อ นี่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  นี่แล้วครับนี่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  เนี่ย แต่รู้ตัวจะอยู่หรือเปล่า เดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อน เนี่ยมุดน้ำเลยนะครับ ไม่ใช่มุดเนี่ยนะ อยู่หรือเปล่าเอ่ย โอ้ยอันนี้เป็นปลาไหล
อุ้ย
<laughs> นี่ครับ โอ้โห ตาย ปลาไหลครับผมแต้มนี้ ก็ถือว่ายังมีแต้มนะครับ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ แต้มเลยนะครับ <laughs> จ้าบเลยอ่ะปลาช่อนตัวนี้จะรุดแล้ว โอเคครับ อ่ะ มันเป็นไง วางเปล่า นี่ครับผม ก็สรุปผลงานเลยแล้วกันนะครับนี่ครับ ก็เบ็ด ยี่สิบคัน ได้มาทั้งหมดหกแต้มนะครับแต่อีกแต้มแรกตัวเล็กเกินไปเลยปล่อยนะครับ นี่ อันนี้ก็ถือว่าสุดยอดอยู่ ได้แล้วครับกับข้าว ครับผม